สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมราฟาร์มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาสอนวิธีการเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองกันนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะมาสอนวิธีการทำอาหารทำเมนูจากหอยหวานญี่ปุ่นสีทองกันค่ะ เพราะว่ามี FC ของเราได้ขอมานะคะ เราก็จัดให้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำหอยหวานญี่ปุ่นสีทองดองน้ำปลากันนะคะ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมหั่นพริกขี้หนูสีแดงกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมจีนนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้3อย่าง เนื้อหอยหวานอยู่ที่300กรัมนะคะ จากนั้นเราก็มาใช้น้ำปลานะคะ อย่างดี 150 มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะค่ะ และผงนัวอีก1ช้อนชานะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อน้ำปลาที่ดองหอยหวานเย็นแล้วเราก็มาเทใส่ในเนื้อหอยหวานได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริก แล้วก็กระเทียมค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ หน้าตาของหอยหวานญี่ปุ่นสีทองดองน้ำปลาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นปิดฝาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ1คืนค่ะ หลังจากที่ผ่านไป1คืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่จานกันค่ะ ดูสิคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมกันก่อนนะคะ
หอยหวานญี่ปุ่นสีทองดองน้ำปลาเราจัดให้ตามที่ว่า FC ขอกันมาแล้วนะคะ หอยหวานญี่ปุ่นสีทองดองน้ำปลานี้ มีรสชาติที่ว่า3รสนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ หอยหวานญี่ปุ่นสีทองก็ยังทำได้อีกหลายเมนูนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ